สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow นะครับ ผมได้เมล็ดโชคเก้าชั้นมานะครับผมเป็นไม้ประดับที่ช่วงนี้กำลังนิยมกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโชคเก้าชั้นเมล็ดเขาเปลือกจะมีสีแดงนะครับ แล้วก็ผมบีบออกมาแล้วเป็นเมล็ดข้างในนะครับ เพราะว่าเตรียมจะปลูกได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเรามาเตรียมวัสดุสำหรับเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นของเรานะครับผม ก็วัสดุผมใช้เป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ รองไว้ในกระถางใส่ไว้ประมาณนี้นะครับผมไม่เต็มกระถาง แล้วก็ผมจะมีทรายนะครับผมที่ผมล้างแล้วนะครับ ล้างให้น้ำขุ่นๆเขาออกเยอะๆครับผม แล้วก็ผมก็โรยโปะข้างหน้าไว้ เพื่อที่เราจะโรยเมล็ดลงไปบนทรายนะครับผม โชคเก้าชั้นเป็นไม้ประดับที่นิยมกันมากครับผมในช่วงนี้ผมเห็นขาย กันในกลุ่มไม้ประดับนี้ก็ราคาดีอยู่นะครับผม แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นตามสำนักงานหรือว่าตามบ้านนะครับผมที่เขาตกแต่งกันนะครับผม ผมว่าโชคเก้าชั้นก็เป็นไม้ประดับ ไม้หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็ลองดูครับ ผม ต่อไปผมนำเมล็ดที่ผมเตรียมไว้นะครับผมก็มาโรยไว้บนทรายเลยนะครับผม แล้วก็ลำดับถัดไปนะครับผมเราก็ใช้ กาบมะพร้าวสับอีกเช่นเคยมาโรย ปิดด้านบนไว้นะครับผม ก็ทำไปนะครับ ไม้ประดับช่วงนี้ก็ ถือว่าดีกระแสยังดีนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นแต่ว่าบอนสี ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะครับ สำหรับสวนของผมก็ยังทำบอนสีอยู่นะครับผมเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้พี่ๆดูนะครับแต่ก็มีไม้อื่นๆสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผม ต่อไปก็รดน้ำเก็บไว้นะครับ ก็รดให้ชุ่มๆหน่อยนะครับ สำหรับผม เวลารดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ใต้สแลนนะครับเพราะว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบแดดเท่าไหร่นักนะครับ โอเคมาดูกันครับนี่ เป็นผลผลิตนะครับหรือว่า ผลลัพธ์ที่เราปลูกกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็งอกประมาณนี้ แอบมีด่างด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับ ก็คลิปต่อไปจะมีอะไรก็ฝากพี่ๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ